ข้อ 45 นะคะ ทาสีเหรียญ3อันดังนี้ เหรียญแรกด้านหนึ่งทาสีขาว อีกด้านหนึ่งทาสีแดง เหรียญที่2ด้านหนึ่งทาสีแดง อีกด้านหนึ่งทาสีฟ้า เหรียญที่3ด้านหนึ่งทาสีฟ้า อีกด้านหนึ่งทาสีขาว โยนเหรียญทั้ง3ขึ้นพร้อมกัน ความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหน้าต่างสีกันทั้งหมดเป็นเท่ากัน กอไก่1/2ขอไข่1/4คอควาย1/8งองู1/16จากโจทย์ข้อนี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของ ตรงนี้นะคะขอโทษทีตรงนี้เปลี่ยนเป็นเท่าใดนะคะ ข้อนี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นเบื้องต้น ที่ ต้องมีความรู้เรื่องนี้ก่อนไปสอบด้วยนะคะเป็นเรื่องที่กำหนดให้มีในข้อสอบอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เนี่ยโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามีเหรียญอยู่3อันใช่ไหมคะเราก็ต้อง ตอนแรกขั้นตอนแรกคือต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะก่อนที่จะทำข้อสอบใดๆคือวิเคราะห์เรื่องเสร็จแล้วเนี่ยก็มาวิเคราะห์ว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรมาบ้างแล้วก็เขาให้เราหาอะไรนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเหรียญแรกก็คือเหรียญอันที่1นะคะด้านหนึ่งทาสีขาวอีกด้านหนึ่งทาสีแดงก็แสดงว่ามี2สีแล้วนะคะคือขาวกับแดง ต่อมาเหรียญที่2ด้านหนึ่งทาสีแดงอีกด้านหนึ่งทาสีฟ้า ตอนแรกนะคะเราก็ จดไว้ก่อนก็ได้นะคะว่าเป็นสีขาวกับสีแดง ส่วนเหรียญที่2เนี่ยเป็นสีแดง กับสีฟ้านะคะส่วนเหรียญที่3เป็นด้านหนึ่งทาสีฟ้าอีกด้านหนึ่งทาสีขาวก็คือเป็นสีฟ้ากับสีขาว นะคะ แล้วเขาบอกว่าโยนเหรียญทั้ง3ขึ้นพร้อมกันความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหน้าต่างสีกันทั้งหมดเป็นเท่าใดก็คือต่างสีกันอันนี้ก็เป็น keyword นะคะที่จะใช้ในข้อนี้ คือ แล้วสิ่งที่เขาให้หาก็คือความน่าจะเป็นถูกไหมคะดังนั้นเราก็จึงรู้ว่าเรื่อง โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ การที่เหรียญจะขึ้นหน้าต่างสีกันหมายความว่ายังไงนะคะ จากสิ่งที่เราบันทึกเอาไว้เนี่ย เราทราบทำให้เราทราบว่าเหรียญทั้ง3เนี่ยทั้งหมดแล้วมีอยู่3สีถูกไหมคะคือสี ขาวสีแดงและสีฟ้า นะคะ ดังนั้นการที่เหรียญทั้ง 3 ที่เราโยนขึ้นพร้อมกัน 1 ครั้งเนี่ยจะขึ้นสีต่างกันก็คือได้เป็นสีขาว สีแดง และสีฟ้านะคะ ต้องสีที่ออกมาจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ วิธีการในการหาความน่าจะเป็นเนี่ยก็มีอยู่หลายวิธีนะคะ อาจจะใช้เรื่องของการนับมาก่อน หรือว่าอาจจะใช้เรื่องของแผนภาพต้นไม้ก็ได้นะคะ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยจะแนะนำให้ใช้แผนภาพต้นไม้จะสามารถทำได้ง่ายนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนว่าความน่าจะเป็นเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยเขียนด้วยสัญลักษณ์ PE นะคะ อันนี้เนี่ยคือ probability นะคะของ E ก็คือ event เหตุการณ์นั้นๆนะคะ PE แทนความน่าจะเป็น ซึ่ง PE เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ NE ส่วน NS นะคะ NE คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ ความน่าจะเป็นในเหตุการณ์หนึ่งๆส่วน NS คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ NS คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ หรือว่าเรียกว่า sample space นะคะ แต่ว่าในที่นี้ก็ให้เข้าใจว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเองนะคะ ส่วน NE ก็คือ event หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โอกาสที่จะเป็นไปได้ ซึ่งในที่นี้เนี่ย NE ของเราก็คือโอกาสที่เหรียญทั้ง 3 จะขึ้นหน้าต่างสีกันทั้งหมดนะคะ เพราะเขาต้องการให้ขึ้นหน้าต่างสีกันทั้งหมด อันนี้คือ NE นะคะ คือเหรียญจะขึ้นหน้าขาวแดงฟ้าคือ NE ส่วน NS ในที่นี้ก็คือการที่เหรียญเนี่ยจะขึ้นหน้าเวลาโยนเหรียญหนึ่งครั้งนะคะ โยนพร้อมกัน 3 อันเนี่ยจะขึ้นได้อะไรบ้างนะคะ ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อโยนเหรียญขึ้นพร้อมกัน 1 ครั้งนะคะ 3 เหรียญโยนขึ้นพร้อมกัน 1 ครั้ง จะเกิดอะไรได้บ้างก็เป็น NS นั่นเองนะคะ ในที่นี้เราจะใช้แผนภาพต้นไม้นะคะ โดยให้แผนภาพต้นไม้เนี่ยจะต้องแยกเป็นเหรียญที่ 1 เกิดอะไรขึ้นบ้าง ต่อมาแล้วเหรียญที่ 2 จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญที่ 3 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เมื่อโยน 1 ครั้ง เหรียญที่ 1 สามารถขึ้นได้ 2 สีคือขาวกับแดง โยนพร้อมๆกันนะคะ ซึ่ง เหรียญที่ 1 ที่เราจดเอาไว้ถูกไหมคะ มีสีขาวกับสีแดง ต่อมาเหรียญที่ 2 ก็จะสามารถเกิดได้คือแดงกับฟ้าถูกไหมคะ ดังนั้นเหรียญที่ 2 อาจขึ้นเป็นแดง หรือฟ้า ในขณะที่เหรียญที่ 1 เกิดสีขาวนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เหรียญที่ 2 ขึ้นแดงหรือฟ้า ในขณะที่เหรียญที่ 1 ขึ้นสีแดงแบบนี้นะคะ ต่อมาเหรียญที่ 3 เป็นสีอะไรได้บ้าง ก็คือสีฟ้ากับสีขาวนะคะ ดังนั้นเหรียญที่ 3 ก็จะมีโอกาสขึ้นได้ 2 สีคือฟ้ากับขาว นะคะ ก็ เมื่อเหรียญที่ 1 กับ 2 ขึ้นขาวแดง หรือขึ้นขาวฟ้า เหรียญที่ 3 ก็โอกาสเหมือนเดิมคือขาวฟ้านะคะ เพราะว่ามีอยู่2สีแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือเราทำ sample space ออกมา เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ จะเห็นว่า เมื่อโยนพร้อมกัน1ครั้ง เหรียญที่ 1 จะขึ้นสีขาวแดง เหรียญที่ 2 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 3 ขึ้นสีฟ้า หรือเหรียญที่ 1 ขึ้นสีขาว เหรียญที่ 2 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 3 ขึ้นสีขาว หรือเหรียญที่ 1 ขึ้นสีขาว เหรียญที่ 2 ขึ้นสีฟ้า เหรียญที่ 3 ขึ้นสีฟ้า หรือเหรียญที่ 1 ขึ้นสีขาว เหรียญที่ 2 ขึ้นสีฟ้า เหรียญที่ 3 ขึ้นสีขาว หรืออีกกรณีหนึ่ง เหรียญที่ 1 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 2 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 3 ขึ้นสีฟ้า หรือเหรียญที่ 1 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 2 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 3 ขึ้นสีขาว หรือว่าเหรียญที่ 1 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 2 ขึ้นสีฟ้า เหรียญที่ 3 ขึ้นสีฟ้า หรือกรณีสุดท้ายคือเหรียญที่ 1 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 2 ขึ้นสีฟ้า และเหรียญที่ 3 ขึ้นสีขาวนะคะ แบบนี้ คือเหตุการณ์ที่จะสามารถเกิดได้ทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนแผนภาพต้นไม้ แต่ใช้การ ไล่เอานะคะว่าเหรียญที่ 1 เป็นอันนี้ เหรียญที่ 2 จะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง และเหรียญที่ 3 จะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง แต่บางครั้งเนี่ยกรณีเคสจะเยอะมากๆ จนสามารถทำให้สับสน แล้วก็การเรียงของเราก็จะไม่เป็นระบบทำให้เกิดการซ้ำหรือว่าขาดหายไปได้ ซึ่ง ถ้าใช้แผนภาพต้นไม้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดการนับซ้ำหรือว่านับ ขาดไปอย่างนี้นะคะ ก็จะเกิดน้อยมาก ดังนั้นจึงแนะนำให้ใช้แผนภาพต้นไม้มากกว่าเพื่อความถูกต้องนะคะ อันนี้เนี่ย NS หรือว่ากรณีทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบ หลักการก็คือให้เราดูที่แถบสุดท้ายนะคะ จะสามารถบอกได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดได้ขึ้นได้กี่แบบ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้น ในข้อนี้ NS ของเราก็คือ 8 นั่นเองนะคะ ส่วน NE คือ event หรือว่าเหตุการณ์ที่ สามารถเป็นไปได้ตามที่โจทย์กำหนด ซึ่งในที่นี้ก็คือโอกาสที่เหรียญเนี่ยจะขึ้นหน้าต่างสีกันทั้งหมด ก็คือเป็นสี ขาวแดงฟ้าถูกไหมคะ เราก็ดูว่ากรณีไหนบ้างที่จะมีทั้งขาวแดงฟ้า กรณีแรกมีขาวแดงฟ้า เพราะฉะนั้นกรณีแรกเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ส่วนกรณีที่ 2 เป็นขาวแดงขาวก็ซ้ำ กรณีที่ 3 ขาวฟ้าฟ้าซ้ำ กรณีที่ 4 ขาวฟ้าขาวก็ซ้ำนะคะ กรณีที่ 5 แดงแดงฟ้าแดงซ้ำ 6 แดงแดงขาวแดงก็ซ้ำ กรณีที่ 7 แดงฟ้าฟ้าฟ้าซ้ำ กรณีที่ 8 แดงฟ้าขาวก็จะเห็นว่าไม่มีสีซ้ำ ดังนั้นก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้น NS ของเหตุของ ขอโทษค่ะ NE ของข้อนี้ที่เป็นไปได้ก็คือ 2 เหตุการณ์ คือกรณีที่เหรียญที่ 1 ขึ้นสีขาว เหรียญที่ 2 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 3 ขึ้นสีฟ้า กับกรณีที่เหรียญที่ 1 ขึ้นสีแดง เหรียญที่ 2 ขึ้นสีฟ้า และเหรียญที่ 3 ขึ้นสีขาวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น PE ของข้อนี้ นะคะซึ่งจะเท่ากับ NE ส่วน NS จะมีค่าเท่ากับ2ส่วน8หรือว่าเท่ากับ1ส่วน4นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็สามารถตอบได้แล้วก็คือ1ส่วน4ตอบช้อยส์ข้อขอไข่นะคะ จะเห็นได้ว่าข้อนี้นะคะ ถ้าเรารู้เรื่องหลักของความน่าจะเป็นนะคะ ซึ่งประกอบขึ้นจาก NE ส่วน NS NE คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ ส่วน NS คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะคะ แล้วก็รู้ ในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ออกมาให้ง่ายๆนะคะ จะทำให้สามารถทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้หลักการของแผนภาพต้นไม้ จะทำให้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนับเหตุการณ์ได้ถูกต้อง แล้วก็เอาไปใส่ใน PE หรือว่าความน่าจะเป็นสูตรของ PE ก็เป็น NE ส่วน NS ในที่นี้ NE คือ 2 เหตุการณ์ เหตุการณ์แรกกับเหตุการณ์สุดท้ายอันนี้นะคะ ส่วน NS ก็คือทั้งหมดที่เป็นไปได้ อย่างที่บอกว่าให้ดู ช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่สามารถเป็นไปได้นั่นเอง ในที่นี้ก็เป็น 8 นะคะ ก็เป็น2ส่วน8ได้ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้1ส่วน4นะคะ ข้อนี้ก็จึงตอบขอไข่ค่ะ